สวัสดีปีใหม่สุขคน สวัสดีปีใหม่ไทยครับ มื้อนี้ยามสุขคนไปสงกรานต์ต้องระวังตัวกันเด้อบ่ต้องตีกันมันเจ็บบ่ต้องขับรถเดี๋ยวสิชน ต้องระวังระวังระวังสุขคน มื้อนี้มาของแท้มาติก็สิไปไทยแลนด์แล้วมาติก็สิไปหาสุขคนแต่ว่ามันจะมีสอบอีกห้ามื้อ สิเปลืองเครื่องตั๋วเครื่องบินเฮ็ดหยัง มันแพงก็แพง โอ้ มาแต่ก็บ่ได้ไปซ้ำผมมาติถ้ามาแต่ไปมื้อนี้มาแต่ไปหามื้อมันก็เปลือง หลายแสนเด้
หลายหมื่น
อืมหลายหมื่น <laughs> ปะนะครับ ว่าสักคนก็ต้องระวังตัวของแท้มาแต่สิมาแต่ว่ามันแต่ก็มาบ่ได้ซ้ำจ้อยอืม สิเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ เออ
เอาสอบแล้วจั่งค่อยกลับ
ยามมาติสอบแล้วเดี๋ยวมาติก็สิไปไทยแลนด์เด้อครับ มันบ่ค่อยอีกโดนดอก แล้วก็แม่น มาติแค่สิมานี่เร็วๆบอกให้ เอ่อสวัสดีปีใหม่สุขคนครับ เพราะว่า มาแต่บ่ได้ไปจ้อยแต่มาติก็สิไปตัดผมตอนนี้เด้อ
อิหยังเดะคัน
น้ำ
เอาไปหยัง
เอาไปโยนใส่แม่ยามมันนี่เสร็จ <laughs> ถ้าเบิ่ง อืมแม่น ก็ ของแท้มันอยากไปแท้ๆแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดวะ
เอาสิเฮ็ดจั่งใดก็สอบแล้วก็จั่งค่อยสิได้ไป
แม่น อืมโอเคแต่ว่าบ๊ายบายสุทุกคนเดี๋ยวมันสิถ่ายรูปเด้อมื้อนี้ว่ามันสิตัดผมจั่งใดเบิ่งผมยาวก็ยาวจักว่าเป็นหยัง บ่ได้ตัดผมมาเป็นปีแล้ว
ฝากบอกเพื่อนเพื่อนอีกแหน่ อย่าไปหาตีกันเด้อ
จะไปหาตีกันมันเจ็บจะไปขับรถเดี๋ยวสิชนจะไปหางึกๆงักๆจะไปเฮ็ดหยังซั้นเด้อครับ มันมันบ่ดีเด้อ แต่ว่าเราพ้อกันใหม่เด้อ อีกเที่ยหนึ่ง สวัสดีสงกรานต์ทุกคนมาติขอให้ทุกคนโชคดีบักคักเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวบ๊ายบายเราพ้อกันใหม่เด้อ
เฮ้ย มาตินี่